สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์หุ้น CPALL นะครับหรือว่าเจ้าของ 7-Eleven นะครับร้านสะดวกซื้อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับหลังจากที่งบของ CPALL นะครับงบไตรมาส 3 นะครับปี 2564 ได้ออกมาแล้วนะครับราคาหุ้นของ CPALL นั้นได้ปรับลงมาเยอะมากนะครับ เรามาดูกราฟ 1 ปีย้อนหลังนะครับ จะเห็นว่าราคาหุ้น CPALL นะครับอยู่ที่ 58.5 นะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากนะครับถ้าเทียบกับ ราคาย้อนหลังนะครับ หรือว่าราคาย้อนหลัง 3 ปีเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับ คราวนี้นะครับสาเหตุเนี่ยทำไมคนถึงขายหุ้น CPALL ทิ้งนะครับแล้วเราควรทยอยเก็บไหมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ งบการเงินนะครับแบบละเอียดระดับหนึ่งนะครับของหุ้น CPALL กัน คราวนี้เรามาดูงบกว้างๆของ CPALL กันก่อนนะครับเราจะเห็นว่าไตรมาส 3 นะครับกำไรของ CPALL นั้นลดลงมหาศาลเลยนะครับ 6,000 ล้าน นะครับคราวนี้นะครับผมก็เลยรัน งบการเงินล่าสุดนะครับมาเช็คดูนะครับ หลังจากที่ผมรันมาแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วรายได้ของ CPALL นะครับ ไตรมาส 3 นะครับตั้งแต่มกราจนถึงกันยานะครับ รายได้จริงๆลดลงเพียงแค่ 7,000 ล้านนะ 8,000 ล้านนะครับจริงๆก็แค่ 2% เองแถมค่าใช้จ่ายนะครับควบคุมค่อนข้างดีด้วยนะครับค่าใช้จ่ายลดลง 1% นะครับ แต่ว่า ใน ปี 2564 เนี่ยมีการขาดทุนตรงนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับบริษัทร่วมตามวิธีส่วนได้เสียอาจจะเป็นโลตัสเพราะว่าไม่มีรายละเอียดในหมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับทำให้ กำไรสุทธินะไม่ใช่กำไรสุทธิแล้วกำไรนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็หักตรงนี้นะครับส่วนแบ่งขาดทุนเนี่ย นะครับกำไรเนี่ยเหลือที่ 16,000 ล้านนะครับในปี 2563 เนี่ย 20,000 ล้านนะครับก็จริงๆเนี่ยกำไรเนี่ยมันลดลง 21% นะครับก็คือลดลง 4,000 ล้านนะครับแต่ว่างบที่ออกมาเนี่ย กำไรสุทธิเนี่ย มันลดลงเนี่ย 48% 5 หรือ 50% เลยเกือบ 50% เลยนะครับกำไรสุทธิลดลง 6,000 ล้านนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากตรงนี้นะครับหลักๆเลยนะครับก็คือ ต้นทุนทางการเงินนะครับ CPALL นะครับมีค่าใช้จ่ายต้นทุนทางการเงินก็พวกกู้เงินเงินกู้ดอกเบี้ยต่างๆที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ มีหนี้เพิ่มค่อนข้างที่จะมากนะครับจาก 5,800 ล้านนะครับ เพิ่มมาเป็น 9,000 ล้านนะครับก็คือมีหนี้เพิ่มเนี่ยดอกเบี้ยเพิ่มเนี่ย 54% นะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนของที่เป็นไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยหรือการเงินทั้งหมดต้นทุนทางการเงินเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้น 16,000 ล้านอย่างเงี้ยครับเราโดนดอกเบี้ยตัวนี้เข้าไปอีก 9,000 ล้านนะครับ CPALL กำไรสุทธิก็เลยเหลือ 6,000 ล้านนะครับซึ่งเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันหายไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนี่คือสาเหตุหลักนะครับว่าทำไมหุ้น CPALL นะครับกำไรถึงลดลงมากนะครับเกิดจากตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเรามาดูแบบละเอียดนะครับในหมายเหตุประกอบงบการเงิน31นะครับ11เลยละกันเนอะเราจะเห็นว่าไอ้ 9,000 ล้านเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ครับมีการกู้เงินจากสถาบันการเงินน่าจะเป็นแบงก์อะไรครับจากปีที่แล้วเนี่ย 5,000 ล้านครับเพิ่มมาเป็น 8,000 ล้านทำให้มีค่าใช้จ่ายในส่วนของต้นทุนการเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ผมสรุปนะครับก็กลับมาสรุปแล้วกันว่าหุ้น CPALL ตอนนี้นะครับเราควรทยอยเก็บไหมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านละกันเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยมันก็ปรับลงมาตามพื้นฐานที่มันควรเป็นก็คือ CPALL เนี่ยน่าจะกู้เงินจากสถาบันการเงินนะครับเพื่อ take over หรือซื้อธุรกิจโลตัสนะครับก็ทำให้ดอกเบี้ยนั้นเพิ่มแถมธุรกิจโลตัสเนี่ยไม่ได้ทำกำไรด้วยทำให้มาลดกำไรของหุ้น CPALL อีกนะครับเพราะด้วยเหตุนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเพิ่มกำไรจากโลตัสก็ไม่เกิดนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นของ CPALL นั้นปรับตัวลดลงค่อนข้างที่จะมากนะครับต่ำเลยแหละถือว่าต่ำเพราะฉะนั้นนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังนะครับคิดว่าควรเก็บหุ้นหรือไม่ควรเก็บนะครับหรือว่าอนาคตเนี่ยถ้าท่านผู้ชมนะครับคิดว่าธุรกิจโลตัสนะครับจะสร้างผลกำไรนะครับแล้วก็การออกหุ้น PO ของแมคโครนะครับช่วยลดหนี้สินนะครับของฝั่งต้นทุนทางการเงินได้นะครับราคาหุ้นของ CPALL ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับถ้าสามารถลดต้นทุนทางการเงินตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เพิ่มกำไรสุทธินะครับให้กับ CPALL นะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ